สวัสดีครับ พี่ตุ๊กนะครับหัวหน้าทีมขายที่ศูนย์นครหลวงสาขาธัญบุรีคลองสิบที่นี่นะครับวันนี้จะพาไปชมตัว MU-X สามจุดศูนย์ ตัว อาร์ เอส นะครับเป็นรุ่น สี่คูณสี่ ด้วยสำหรับรถคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดแล้วก็แพงที่สุดของรถอีซูซุของเราแล้ววันนี้เราจะไปพูดถึงในเรื่องของการดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ผ่อนอยู่ที่ สี่ถึงเจ็ด ปีว่าค่างวดมันจะอยู่ที่เท่าไหร่และมันมีแคมเปญอะไรต่างๆกันบ้างรวมถึงจุดเด่นๆของรถรุ่น อาร์ เอส ตัวท็อปสุดคันนี้ครับว่ามีอะไรต่างๆกันบ้าง ครับสำหรับ MU-X ในรุ่นของตัว อาร์ เอส นะครับจริงๆแล้วจะมีทั้งรุ่น สี่คูณสี่ และก็ สี่คูณสอง ให้เราเลือกนะครับ แต่คันนี้ที่เรามาคุยกันนะครับจะเป็นในรุ่นของตัว สี่คูณสี่ ก็คือเป็นตัวท็อปสุดเลยมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยคันเดียวจบไปเลยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจริงๆแล้วมีสามสีให้เลือกนะครับก็คือจะเป็นสีดำเหมือนอย่างคันนี้ครับแล้วก็จะเป็นสีขาวมุกแล้วก็จะเป็นสีเทาไอเกอร์ใหม่นะครับ สำหรับจุดเด่นๆของรถตัว MU-X ครับ ซึ่งเป็นเกรดท็อปสุดแล้วก็คือ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นดีไซน์ใหม่ตามปี สองพันยี่สิบห้า มี ไฟโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วมีไฟตัดหมอกมาให้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดแล้วก็จะมีตัวกล้อง ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า อาร์ เอส เข้ามา หลังคาของรุ่น อาร์ เอส ทุกรุ่นนะครับจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรถสีขาวรถสีเทาหรือรถสีดำก็จะเป็นหลังคาดำด้วย ขนาดของตัวล้อแม็กนะครับเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วครับเป็นลายเฉพาะตัวของ อาร์ เอส เขาเป็นสีดำเงานะครับ มีคิ้วขอบล้อมาให้ด้วย แต่ทีนี้พอมันเป็นรถสีดำครับเราเลยไม่เห็นจุดเด่นๆของตัวที่เป็นตัวคิ้วขอบล้อสักเท่าไหร่ด้านข้างมีสัญลักษณ์คำว่า อาร์ เอส ที่แก้มด้านข้างครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับในรุ่นของตัว อาร์ เอส แล้วก็ออกรถที่ศูนย์นครหลวงมีฟิล์มเซรามิกแถมให้ครับมีคิ้วกันสาดแถมให้รวมถึงจริงๆแล้วเราจะมีตัวอัปเกรดพับกระจกออโต้ให้ด้วยนะครับเวลาล็อกรถก็จะพับให้เวลาปลดล็อกก็จะกางให้ด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับมีคิ้วขอบล้อทางด้านหลัง แล้วก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ตทางด้านท้ายมาให้ด้านข้างจริงๆแล้วมีสเกิร์ตตรงด้านบนบันไดตรงนี้มาให้ด้วยนะครับทั้งสองฝั่ง ทางด้านหลังไฟท้ายเป็นดีไซน์ใหม่แล้วนะครับตามปี สองพันยี่สิบห้า มีสัญลักษณ์ อาร์ เอส ที่มุม ขวาด้านล่างครับมีเซ็นเซอร์อีกสี่จุดด้านหลังแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ตัว step sensor ที่ทำท่าเดินเข้าเดินออกประตูท้ายก็จะเปิดนะครับอันนี้มีให้ด้วย มาถึงในเรื่องของจุดเด่นภายในนะครับ สำหรับตัวภายในครับตัว MU-X อาร์ เอส ทุกรุ่นเลยจะเป็นภายในสีดำทั้งหมดเลย เบาะก็จะเป็นสีดำด้วยตัดด้วยด้ายสีเขียวๆออกเหลืองๆตรงนี้และเป็นเทคโนโลยี Coolmax ด้วย แล้วก็ สำหรับตัว MU-X ตัว อาร์ เอส นะครับเราจะได้ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเข้ามาด้วยนะครับ จุดเด่นๆของตัว MU-X อาร์ เอส ก็คือเราจะได้ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเข้ามา เราสามารถดูทิศทางได้ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าจะเป็นมุมที่เป็นทั้งด้านบนตัวรถ มุมด้านหน้ากว้าง มุมด้านหน้ากว้างแบบเต็มที่เลยเต็มรูปแบบ มุมล้อ มุมใต้ท้อง มีให้ดูด้วยตรงนี้ สำหรับตัว MU-X เท่านั้นนะครับ ที่จะมีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเข้ามา พวงมาลัย MU-X อาร์ เอส เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ จริงๆแล้วพวงมาลัยไฟฟ้าจะได้ตั้งแต่รุ่นตัว Ultimate ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีตัวปรับ Paddle Shift ด้วย ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้อีกด้วยนะครับ หน้าปัดเป็นขนาด เจ็ด นิ้วครับ มาในเรื่องของเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเหลือต่างๆ มีให้ครบทั้งหมด แล้วก็สำหรับตัว สี่คูณสี่ นะครับ เราจะได้ตัวระบบปรับขับเคลื่อนเข้ามา อย่างนี้ครับเป็น สอง ล้อปกติคือรถทั่วไปเลย ถ้าเราเจอถนนลื่น ถนนลูกรัง ต้องการการยึดเกาะที่มันสูงขึ้น ยังต้องการใช้ความเร็วอยู่ เปิดเป็น สี่ เอช ได้เลย หรือว่าเราต้องการลุยโคลน ต้องการแรงฉุดจริง ๆ นะครับ ก็ปรับมาที่ตัว สี่ Low ได้เหมือนกันครับ ก็จะเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ โฟร์ wheel จริง ๆ เลย แล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งเข้ามานะครับ เขาจะเรียกว่าระบบ Rough Terrain Mode ก็คือระบบนี้จะใช้ได้กับทุกระบบขับเคลื่อนเลย ไม่ว่าจะเป็น สอง ล้อปกติ สี่ ล้อความเร็วสูง สี่ ล้อความเร็วต่ำ เรากดปุ่มนี้ไปได้เลย มันจะช่วยในเรื่องของการเสริมสมรรถนะของเครื่องยนต์ เบรกให้มัน smooth ขึ้น เป็นเหมือนระบบอัจฉริยะ ที่เราทำให้เราเนี่ยมันผ่านเส้นทางที่เป็นอุปสรรคนั้นๆนะครับ ได้ง่ายขึ้น นี่จะเป็นจุดเด่นๆของตัว อาร์ เอส ที่มีเข้ามานะครับ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดแคมเปญการดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่แสนสี่หมื่น บาท ผ่อน สี่ถึงเจ็ด ปี เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าค่างวดจะอยู่ที่เท่าไหร่และมีแคมเปญอะไรต่างๆกันบ้าง